ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมจะไปดูของนิดหน่อยที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น มาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับที่อำเภอยะ ยะลานะครับซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับขออย่างเดียวนะครับเหรียญพวกนี้เนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้ดำๆแบบนี้ก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันอย่างเช่นคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้ไงเขาก็เอาเหรียญไปล้างทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับที่ผมโพสต์โพสต์อยู่เกือบทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าคนถือหอกหรือว่าคนถือโล่นั่นเองนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับตอนนี้น้ำหนักก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับว่าแท้ปลอมนี่จริงๆถ้าคน มีความสามารถในการเช็คแท้ปลอมหรือว่าเซียนเนี่ยเขาแค่ดูรูปเขาก็ดูออกแล้วนะครับบางคนนี่อยากจะรู้ด้วย แท้ปลอมแบบไหนช่วยสอนทีช่วยสอนหน่อยอะไรอย่างนี้ก็คือว่าถ้าอยากจะสอนภายในวันเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันต้องสัมผัสเหรียญจริงมันต้องใช้ ประสบการณ์ในการดูนะครับผมเองนี่กว่าจะเป็นก็ใช้เวลานานก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ของปลอมก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับนายหน้าบางทีอยากจะ หารายได้เสริมช่วย ดูเหรียญเนี่ยเผลอๆไปซื้อก่อน ไปไปมามาไปโดนของปลอมไปดูงานใหม่นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับพวกนี้ผมฝากตลอดนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจากที่มันเป็นดำๆแบบนี้แต่ว่าเจ้าของเหรียญเขา ล้างมานะครับบางคนบอกว่าเอ้าเขาก็ไม่ได้ล้างนะแต่ว่าถ้าคนก่อนหน้าเราเนี่ยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วล้างมาเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นผิวเหมือนเดิมจะกลายเป็นสีดำอย่างนี้ยากนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำยามาแล้วนะครับอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับพวกนี้ราคาตกเลยนะครับ ขาวๆแบบนี้เพราะว่าโดนน้ำยามานะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมนี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับอย่าไป โอนตังให้เขาก่อนนะครับเจ้าจะขายของเราต้องได้เงินไม่ใช่ว่าขายของเราต้องโอนตังให้เขาก่อนนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับ รอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ